สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับแจ้งข่าวดีจากธนาคารธกสครับวันนี้วันที่ 19 ธันวาคม 2568 นะครับมีข่าวจากธกสมาเล่าให้ฟังครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวทั้งหมดจากเพจธกส BAC Thailand ซึ่งได้ขึ้นข่าวตั้งแต่เมื่อวานนี้วันที่ 18 ธันวาคมวันนี้ 19 ธันวาคมเพิ่งนำมาอ่านให้กับท่านผู้ชมทางบ้านฟังรายละเอียดนะครับธกสก็บอกว่าธกสขอเคียงข้าง ลูกค้า มอบมาตรการช่วยเหลือเพื่อเกษตรกรและลูกค้าจากสถานการณ์ความไม่สงบ ชายแดนไทยกัมพูชาครับ เขามอบความช่วยเหลือเกษตรกรนะครับและลูกค้าของธนาคารธกส น่าจะเป็นจังหวัด ติดชายแดนกัมพูชานะครับที่กำลังมีสงครามกันอยู่ขณะนี้ ก็มีมาตรการสินเชื่อครับ สินเชื่อเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายฉุกเฉินรายละไม่เกิน 50,000 บาท อัตราดอกเบี้ย 0% ต่อปีนะครับ ก็ 6 เดือนแรกนี่ดอกเบี้ย 0% เดือนที่ 7 เป็นต้นไปจึงเก็บดอกเบี้ย MRR ครับ ระยะเวลาชำระคืนไม่เกิน 3 ปีนับตั้งแต่วันกู้ อันนี้กู้ฉุกเฉินได้ 50,000 เพื่อไปใช้จ่ายต่างๆได้ นะครับ กรณี 7 จังหวัดที่ติดชายแดนเขมรนั่นแหละครับ ต่อไปครับ สินเชื่อฟื้นฟูและพัฒนาคุณภาพชีวิตอันนี้กู้ได้รายละ ไม่เกิน 500,000 บาท ดอกเบี้ย MRR -2 นะครับระยะเวลาชำระคืนไม่เกิน 15 ปีนับแต่วันกู้ อันนี้ก็เป็นมาตรการที่ มีสินเชื่อ เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรที่มีความจำเป็นที่จะอยากจะได้เงินไปใช้ นะครับก็มี2สินเชื่อสินเชื่อ ฉุกเฉิน 50,000 บาทไปใช้จ่ายต่างๆในครอบครัวนะครับ อีกสินเชื่อ 500,000 เนี่ยน่าจะเป็นสินเชื่อสำหรับลงทุน ทำไร่ทำนาก็ว่ากันไปนะครับ ก็รายละเอียดต้องปรึกษากับธนาคารธกสที่อยู่ใกล้บ้านได้นะครับ ทีนี้ก็ยังมีอีกมาตรการนะครับ เมื่อกี้นี่เป็นมาตรการสินเชื่อต่อไปเป็นมาตรการยกหนี้ครับ ยกหนี้ มาตรการยกหนี้1กรณีลูกหนี้เสียชีวิต หรือเป็นบุคคลสาบสูญ กรณีใช้บุคคลค้ำประกัน ใครที่อยู่จังหวัดชายแดนนั่นแหละนะ เสียชีวิตหรือเป็นบุคคลสาบสูญนะครับแล้วก็มีหนี้กับธกส.โดยใช้บุคคลค้ำประกันนะครับ เขาจะยกหนี้ทั้งจำนวนทุกสัญญาให้เลย คือสัญญาใดที่ใช้บุคคลค้ำประกันนั่นแหละใครเสียชีวิตใครเป็นบุคคลหายสาบสูญอะไรประมาณนี้นะครับ ธกส.จะยกหนี้ทั้งจำนวนทุกสัญญาให้เลยนะครับอันนี้ประเด็นที่1ทีนี้ กรณีมีหลักประกันจำนอง ถ้าใช้หลักทรัพย์ ประกันนะครับแล้วก็จำนองด้วยนี่ อันนี้เขาจะยกดอกเบี้ยปรับ และยกดอกเบี้ยค้างรับทั้งจำนวนนะ ก็พูดง่ายๆว่า กรณีใช้หลักทรัพย์ค้ำประกันการกู้นี่จะยกให้เฉพาะดอกเบี้ยปรับและดอกเบี้ยค้างทั้งจำนวนนะครับ ต่อไปครับ กรณีใช้หลักประกันร่วมกัน ใช้หลักประกันร่วมกันก็หมายถึงใช้ทั้งบุคคลค้ำประกันและใช้หลักทรัพย์ค้ำประกันนะครับเขาจะยกหนี้ตามสัดส่วนของหลักประกันนะครับ ยกหนี้ตามสัดส่วนของหลักประกันก็หมายถึงส่วนใดที่ใช้บุคคลค้ำก็ยกหนี้ให้ทั้งสัญญาไปเลยส่วนใดที่ใช้หลักทรัพย์ค้ำประกันก็ยกหนี้ดอกเบี้ยให้ ดอกเบี้ยปรับดอกเบี้ยค้างรับทำนองนี้นะครับ มาตรการยกหนี้ให้กรณีที่2ครับกรณีครอบครัวของลูกค้าได้แก่ คู่สมรสหรือบุตรตามกฎหมายเสียชีวิต หรือเป็นบุคคลสาบสูญยกดอกเบี้ยปรับทั้งจำนวนและลดดอกเบี้ยค้างรับอีก50%ของดอกเบี้ยทั้งหมดอันนี้มาตรการยกหนี้ในส่วนของผู้อยู่จังหวัดติดชายแดนไทยกัมพูชานะครับ ต่อไปนะครับ มีมาตรการขยายระยะเวลาชำระหนี้ ขยายระยะเวลาชำระหนี้1ปีหรือ12เดือนขยายออกไปอีกปีหนึ่งนะ หลักเกณฑ์และเงื่อนไขครับ 1. เป็นลูกค้าเกษตรกรและบุคคล ได้รับผลกระทบจากภัยพิบัติอยู่ในเขตประกาศพื้นที่ประสบภัยพิบัติของผู้ว่าราชการจังหวัดและมีความเสียหายอย่างร้ายแรงในลักษณะอย่างใดอย่างหนึ่งหรือหลายอย่างรวมกันตามที่ธนาคารกำหนดนะครับ แล้วก็มีสัญญาเงินกู้เงินต้น คงเป็นหนี้เหลือ เป็นสถานะหนี้ปกติ และหนี้ค้างชำระไม่เกิน3เดือนนะครับ 3 ต้องไม่เป็นลูกหนี้ดำเนินคดีหรือบุคคลล้มละลายหรือสมาชิกกองทุนฟื้นฟูตามมติคณะรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องนะครับ 4 ไม่เป็นลูกหนี้ที่เข้าร่วมมาตรการพักชำระหนี้ ให้กับลูกหนี้รายย่อยตามนโยบายรัฐบาล 5. ต้องไม่มีสัญญาใดๆสัญญาหนึ่งเป็นสัญญาที่จำหน่ายหนี้เงินกู้ออกจากบัญชี 6. เป็นประเภทสัญญาเงินกู้ตามที่ธนาคารกำหนดนะครับ ระยะเวลาของมาตรการ ขยายระยะเวลาชำระหนี้ตั้งแต่วันนี้จนถึง31มีนาคม 2559นะครับเอาละครับมีทั้งมาตรการกู้มีทั้งมาตรการยกหนี้มีทั้งมาตรการขยายระยะเวลาชำระหนี้นะครับ สำหรับ 7 จังหวัดที่ติดชายแดนไทยกัมพูชานะครับรายละเอียดสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ธกส.สาขาใกล้บ้านครับ ทั้งหมดเป็นข่าวดีจากธกส. 19 ธันวาคม 2568 นำมาบอกมากล่าวครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ